สวัสดีค่ะ วันนี้เราพานักมวยมาวิ่งนะคะ นี่ค่ะนักมวย ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็พานักมวยมาลดน้ำหนักนะคะ นี่ค่ะ พี่สาว นี่น้องสาวคนสวยค่ะ นี่ดูในกระจกดูในกระจก อ่า เห็นแล้วใช่ไหมอ่า ดูนักมวยค่ะ ดูนักมวย ตอนนี้เราก็ขับรถสวนทางกับชาวบ้านเขานะคะ
ขี่ผิดกฎจราจรนิดนึง
เขาจะด่าแม่หรือจะอะไรยังไงเราก็ไม่สนค่ะ อ่า
ไปทางนู้น คนอยากวิ่งจนวันหลก ขี่ขี่รถกวนตีนชาวบ้านค่ะ
ดูที่มันกวนตีนนะคะ มันวิ่งไปทางนู้นค่ะ มันไม่บอกใครนะคะ
มันมาหาที่หลบแดดนะคะ ตอนนี้
สวัสดีนักมวย
ตอนตอนนี้มันอู้นะคะ ห้าวินาทีค่ะ
ขอสามคำกำหรับสำหรับการลดน้ำหนักค่ะ
ร้อนเกิน
ร้อนเกินมัน
<laughs> ร้องเลย
สองเลยค่ะ มันร้อนเกินนะคะ ตอนนี้พักเหนื่อย โอ้ยครับอารมณ์เสีย ไม่รู้จะทำยังไงดี เดินกระวนกระวาย อากาศมันร้อน นั่น